สวัสดีค่ะ同学们好สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับเราซืออีกแล้วค่ะ ถ้ามาเจอเราซือก็ต้องมาเรียนภาษาจีนกับเราซือนะคะอ่ะเหมือนเดิมเลยค่ะ สไลด์แรกนะคะ快乐学汉语快乐学汉语แปลว่าสนุกสนานเรียนภาษาจีนกับเราซือนะคะ เด็กๆอ่ามาดูเลยค่ะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะอ่าสไลด์นี้ค่ะ第一课第一课แปลว่าบทที่หนึ่งนะคะใกล้จะจบแล้วนะบทแรกนะอ่า第一课ก็คือพินอินเปี่ยวพินอินเปี่ยวที่แปลว่าตารางสัทอักษรพินอินนะคะอ่ะทีนี้นะคะครั้งที่แล้วนะเราได้อ่าเรียนรู้เรื่องของวรรณยุกต์แล้วก็เสียงของภาษาจีนไปแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ได้เอาอ่าสระสระเดี่ยวเข้ามาด้วยใช่ไหมส่วนวันนี้จะเป็นอ่าพยัญชนะแล้วก็บวกกับสระผสมนะคะอ่ามาดูกันเลยค่ะเราซื้อขอทวนอ่าเรื่องของวรรณยุกต์แล้วก็เสียงก่อนนะคะอ่ะดูเลยค่ะสไลด์นี้ค่ะเสียงที่หนึ่งหรือว่าตัวที่หนึ่งนะคะก็คือเสียงสามัญเนาะตัวที่สองเสียงที่สองก็คือเสียงจัตวาส่วนตัวที่สามเลขสามนะนักเรียนเห็นเลขเลขสามไหมเลขสามก็จะเป็นเสียงเอกแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเสียงโทเวลาเราพูดก็จะเป็นเสียงที่หนึ่งเสียงที่สองเสียงที่สามแล้วก็เสียงที่ที่สี่ตามลำดับนะคะอ่ะถ้าเทียบอ่าเป็นวรรณยุกต์ในภาษาไทยเสียงสามัญก็จะไม่มีวรรณยุกต์ใช่ไหมต่อไปจัตวาก็จะเป็นตัวบวกแบบนี้อ่าเสียงเอกแล้วก็เสียงโทตามนี้นะส่วนของจีนก็จะเป็นแบบอ่าตรงที่มันมีลูกศรอ่าขนานอยู่นะอันนั้นคือวรรณยุกต์ของจีนส่วนด้านล่างสุดก็จะเป็นวรรณยุกต์ของไทยนะคะส่วนที่เป็นตัวอักษรเป็นสีเป็นสีก็คือเสียงนะนักเรียนนะอ่ะทีนี้เราจะทวนเรื่องสระผสมก่อนนะคะจะได้ไม่งงนะวันก่อนที่เราอ่าครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนเรื่องการผสมพยัญชนะแล้วก็สระผสมก็คล้ายๆกันเลยค่ะแต่แค่เราเพิ่มวรรณยุกต์แล้วก็เพิ่มเสียงเข้าไปนะมันจะได้แบบอ่านแล้วมันมีวอลลุ่มในการอ่านมากขึ้นนะอ่ะทีนี้ค่ะ เอ ไอ อ่ะสมมุติครั้งที่แล้วก็จะเป็น เอ ไอ ใช่ไหม เอ ไอ ก็คือสระ ไอ นั่นเองถ้าสมมุติว่าเป็น อี ไอ ที่เราอ่านว่าเอยก็เป็นสระเอยนะมันไม่เหมือนภาษาไทยนะคะทีนี้มันก็จะแบบไม่ได้คล้ายกับภาษาไทยสักเท่าไหร่ต่อไปอย่างเช่นอ่า ยู ไอ เราอ่านว่าอุยก็คือสระอุยนะอันนี้เป็นของจีนนะคะไม่ใช่ของไทยต่อไป เอ โอ อย่างเงี้ย เอ โอ ก็เป็นสระเอาอ่านว่าเอาก็คือสระเอาถ้าเราอ่านออกเสียงแบบไหนมันก็จะเป็นสระแบบนั้นนะคะเอามาดูเลย ว่าเวลาพอพอเราเอามาผสมกันแล้วใส่วรรณยุกต์ไปแล้วเนี่ยมันจะอ่านว่าอะไรนะคะ เราจะมีตัวอย่างค่ะ อ่ะตัวนี้ค่ะ เราจะยกตัวอย่างมาก็คือ B A O B A O เราอ่านว่าอะไร ที่เราเคยผสมกันไปแล้วก่อนหน้านี้ B A O อ่านว่าเปล่าเนาะอ่านว่าเปล่าหรือว่าเปาก็ได้นะคะอ่ะทีนี้ ก็จะเป็นอะไรคะ พอเราใส่วรรณยุกต์เข้าไปแล้วเสียงที่หนึ่งคือเสียงสามัญก็จะอ่านว่าเปล่าเหมือนเดิม ต่อไป เปล่า เปล่านะเพราะเป็นอ่าเสียงจัตวาต่อไปเป่า เป่าอ่าต่อไปเป้า เป้าอ่ะก็จะเรียงตามนี้เลยเปล่าเปล่าเปล่าเป้า เปล่าเปล่าเปล่าเป้าอ่ะต่อไปนะคะอีกตัวอย่างหนึ่ง อันนี้เราซื้อยกมาก็คือ P A N P A N ที่เราอ่านว่าพานเนาะสระอานเนาะ อ่ะทีนี้พอเราใส่วรรณยุกต์เข้าไปเติมเสียงเข้าไปเราจะอ่านว่าอะไรคะเสียงที่หนึ่งคือพานอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีวรรณยุกต์อะไรเสียงก็ยังเหมือนเดิมนะต่อไปเสียงที่สองคือเสียงจัตวาอ่านว่าผานอ่าต่อไปละคะผ่านแล้วก็ผ่านอ่ะตัวนี้ก็จะอ่านว่าพานผานผ่านผ่าน พานผานผ่านผ่านอ่ะทีนี้ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียนอ่าไม่ได้ยากเลยเนาะเป็นการอ่าน ที่เราพอเรามาเทียบกับของภาษาไทยแล้วก็ไม่ได้ยากนะคะอ่าทีนี้เราซื้อมีการบ้านด้วยค่ะการบ้านเราซื้อมีแค่สองข้อนะคะคล้ายๆกับครั้งที่แล้วเลยครั้งที่แล้วเราบวกกับสระสระเดี่ยวส่วนครั้งนี้จะเป็นของสระผสมนะคะอ่ะอย่างเช่นตัวอ่าอันนี้เราซื้อลืมเปลี่ยนนะคะมันเป็นแค่สองข้อนะคะนักเรียนอ่ะเราซื้อแก้ก่อนเดี๋ยวนักเรียนจะงงนะ นักเรียนจะงง สักครู่นะคะ ก็คือสองข้อนะไม่ใช่ ไม่ใช่สามข้อ อ่ะ สองข้อตัวอย่างก็ตามนี้เลยค่ะเหมือนสีแดงๆที่เราซื้อใส่อักษรสีแดงไว้ก็จะเป็นปานปานป่านป้านเนี่ยก็เราซื้อก็จะให้นักเรียนเขียนคำอ่านนะคะจากคำที่เราซื้อกำหนดมาให้นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยเหมือนกับครั้งที่แล้วเลยนะคะก็คือเขียนโจทย์ตั้งไว้ก่อนหนึ่งบรรทัดแล้วก็อีกบรรทัดหนึ่งบรรทัดด้านล่างนะคะก็เขียนคำอ่านภาษาไทยให้ตรงกันนะคะให้ตรงกับตัวโจทย์ของมันนะอ่ะอย่างเช่นอันนี้ก็ปานปานปานป้านอ่ะแล้วก็อันนี้ B E N B N B N อ่ะนักเรียนก็ลองไปดูนะคะว่า E N คือสระอะไรอย่างตัวด้านล่างก็ A O คือสระอะไรนะคะย้อนไปดูต้นคลิปนะคะเราซื้อออกมาทวนให้เรียบร้อยแล้วที่เป็นสระผสมนะคะแล้วก็ลองดูนะคะว่า มันจะอ่านว่าอะไรนะคะนักเรียนค่ะแล้วก็ถ้ามีใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับการเรียนในวันนี้ ก็สามารถทักมาหาเราซื้อได้นะคะ ในไลน์ส่วนตัวของเราซื้อนะคะ ก็แล้วก็การสอนภาษาจีนของเราซื้อก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วเจอกับเราซื้อใหม่ครั้งหน้า ส่วนใครที่ยังไม่ทำการบ้านทำด้วยนะคะ ไม่งั้นช่องนั้นจะว่างไปนะคะ ส่วนคนที่ทำการบ้านแล้ว เราซื้อขอชื่นชมค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ อ่า แล้วก็ถ้าไม่นักเรียนหรือว่าผู้ปกครองไม่สามารถไม่สะดวกให้บุตรหลานของท่านดูคลิปในวันที่เราซื้อปล่อยคลิปได้จริงๆก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ แต่ต้องส่งงาน ไม่เกินวันศุกร์นะคะ ผู้ปกครองคะ เพราะว่าวันศุกร์เนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายที่เราซื้อจะเช็คงานของแต่ละสัปดาห์นะคะ เราจะเช็คงานวันศุกร์วันสุดท้ายนะคะ ไม่งั้นช่องนั้นก็จะว่างไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้การสอนของเราซื้อก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วเจอกับเราซื้อใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้再见ค่ะ